สวัสดีจ้า พบกับช่องเขยไทยสะใภ้ลาวนะคะเพื่อนๆ วันนี้หนูดีก็ได้เนื้อสดๆมาค่ะ เป็นเมนูอื่นบ่ได้เลย นอกจากเมนูซอยจุค่ะพี่น้อง ที่นี่หนูดีก็คิดว่าหนูดีจะทำเมนูซอยจุ เตรียมไปพบกับเมนูซอยจุกันนะคะทุกคน ไปะ แท้หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่แหละอีสานบ้านเฮากินซอยจุกันเด้อค่ะ มาพบกับช่องเขยไทยสะใภ้ลาว หนูดีจะเรียกตัวเองว่าหนูดีนะคะทุกคน แต่ชื่อช่องอ่ะ ชื่อว่าเขยไทยสะใภ้ลาวนะคะทุกคน ปะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปกินกันเด้อพี่น้อง ซอยจุก็ต้องผักหลายๆ มันจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มาที่นี่ นี่แน่ แม่ค้าก็บ่ได้เรียบร้อยปานใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าจัดของค่ะ จัดของขายแล้วไปนำ ที่นี่มันก็เลยยังบ่ลงโตตอนนี้แม่ค้าหิวข้าวค่ะ มันก็ไปรวบๆบ่าย 2เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงโฮมๆกันอยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังหิวจัดค่ะพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะเพิ่นกินผัก ผักกินกับแจ่วขมพุ่นเด้เพิ่น โอ้ยแซ่บหลายค่ะ ผักกาดขิวค่ะ อ่อนๆ หนูดีไปตลาดมามื้อเช้านี้ เห็นแม่ค้าเพิ่นขายเนาะ อ่อนค่ะ แล้วก็แซ่บนำค่ะพี่น้อง อันที่มันอ่อนๆขาวๆน่ะมันจะบ่หืนนะคะพี่น้อง ผู้ใดเคยกินผักกาดขิวก็จะฮู้เนาะ อันนี้มะระขี้นกค่ะทุกคน มะระขี้นกหรือข้าวเหนียวร้อนๆอีกเด้เพิ่นกิน พุ่นน่ะผักกาด ผักสวนหนึ่งเอาโลดเพิ่นกิน เนื้อบ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง เพิ่นกินผัก <laughs> หนูดีมักผักค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ กินพอกระเทียมค่ะ เอากินเข้าไปค่ะ กินผู้เดียวเด้พี่น้อง เพราะว่าคนอื่นเพิ่นบ่กล้ากินดิบเนาะ หนูดีก็กินดิบ พูดขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อค่ะ แต่ก็บ่เป็นตาย้านดอกค่ะ <laughs> หนูดีบ่ได้โชว์คัก <laughs> เอาพอเพิ่นผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเพิ่นแซ่บแฮงมากินซอยจุ ปกติแล้ว ตอนนี้น่ะยังเจ็บปากอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นแผลในปากพะนะ แต่ขนาดเจ็บปากเด้พี่น้องเบิ่งเพิ่นกินผัก <laughs> กินผักน้ำจิ้มเพิ่นก็ต้องเผ็ด ถ้าบ่เผ็ดเพิ่นบ่แซ่บเพิ่นว่า เพิ่นแปลงเสือเพิ่นไปนำกับพี่น้องค่ะ <laughs> เพิ่นบ่เรียบร้อย เพิ่นออกมาจากครัวตอนนี้ <laughs> เพิ่นหิวข้าว เพิ่นก็เลยได้จานซอยจุกับกล่องข้าวน้อยพะนะ ขอเวลา 10 นาทีเด้อพี่น้องว่าซั่นเพิ่นบอกเพื่อนๆนำทีมงานเพิ่นเนาะ ผักอีหยังเพิ่นก็เก็บมากินเบิด เพิ่นหิว <laughs> ที่แน่ๆก็เพิ่นกินผักนั่นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ซอยจุเพิ่นกินผักค่ะ เพิ่นเน้นผัก <laughs> สิกินแต่เนื้อเลยเพิ่นก็บ่กล้าปานใดนะ นักเลงใจบ่กล้าเพิ่นว่าเนาะ มากินกับหนูดี ช่องนี้หนูดีก็จะพากิน แล้วก็พาเกี่ยวกับอาหารแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ช่องเขยไทยสะใภ้ลาวช่องนี้ค่ะ เพราะว่าหนูดีเป็นแม่ค้าขายกับข้าวเนาะ ทีนี้ก็เลยจะเกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับการกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าหนูดีพาแซ่บแล้วกันเด้อ อีกชื่อหนึ่ง <laughs> หนูดีก็บ่อยากเปลี่ยนช่องยูทูบค่ะ มันจะมีผลกระทบต่อช่องค่ะ เพราะว่ามันต้องได้ยืนยันบัญชงบัญชี หนูดีเฮ็ดบ่เป็นค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยบ่เฮ็ด ลูกชิ้นใหญ่เด้ค่ะพี่น้องเมื่อกี้นี่ เพราะว่าเพิ่นว่าเมนูต่อไปเพิ่นสิตำเส้นเล็กพะนะ ฝานลูกชิ้นบางๆ แล้วเพิ่นสิตำเส้นเล็กอีกรอบหนึ่งพะนะ เพิ่นคิดไว้ ขนาดเพิ่นกินอยู่เด้ <laughs> เพิ่นก็ยังคิดไว้ เออ พอดีมีลูกชิ้นใหญ่ เมนูอะไรดี ตำเส้นเล็ก แล้วก็ลวกลูกชิ้นฝานบางๆ ค่ะพี่น้อง ตำเส้นเล็กใส่ผักหลากหลาย ตำเสร็จแล้วก็หอมเจียวค่ะพี่น้อง โรยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าไผบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ตำคือบักหุ่ง ตำคือตำลาวเฮานี่ล่ะ แซ่บค่ะ สำหรับหนูดีเด้ หนูดีเคยว่ามันแซ่บ เพราะว่าหนูดีเคยกินมาค่ะ เคยกินมาจากบ้าน จาก สปป.ลาวพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เคยกินมาก็เคยคึดฮอด ยามคึดฮอดก็เฮ็ดกิน ก็เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นค่ะพี่น้อง คนเคยกินเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันเคยกินก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ <laughs> แซ่บอีหลี รับรองว่าแซ่บ เส้นมันนุ่ม เส้นเหนียวดี เข้ากันกับน้ำปลาร้าละ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เข้ากันอำลำ เอา กลับมาซอยจุ๊ค่ะพี่น้อง ไปตำเส้นเล็กนั่นไปยาวโพด <laughs> ซอยจุ๊เพิ่นยังบ่แล้วอยู่ แม่ใหญ่นี่เพิ่นคากิน <laughs> หมู่ใกล้สิไล่ออกจากงานแล้ว เพิ่นคากิน เขากำลังเอิ้นแล้วนั่น คนเริ่มเอิ้นแล้วบัดนี้ ทีมงานเริ่มเอิ้นไปทำกับข้าวแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าลูกค้าเข้า <laughs> ฟ้าวกินว่าซั่นเพิ่น เดี๋ยวก็แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง บอกเขา <laughs> เฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดไปก่อนพะนะ เดี๋ยวขอเบรกจักหน่อยหนึ่งว่าซั่น ยังบ่ฮอด 20 นาทีย้อนพะนะ บอกเพิ่น ตอนนี้กำลังกินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปทำกับข้าวแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็ลูกค้ากำลังเข้า มีคนเอิ้นแล้ว <laughs> ช่วงนั้นนะคะ เพิ่นแต่แขกเบิ่ง มีคนเรียกไปทำกับข้าวแล้วค่ะพี่น้อง แล้วแม่ค้าเฮากินตรงต่อเวลาบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง กินตามเวลาบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดงานไปนำขายไปนำมันก็เพลินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน หน้าที่มันก็คือหน้าที่ ตอนเฮ็ดงานมันก็บ่ค่อยหิวดอก พอเบรกว่างจักหน่อยหนึ่งก็คึดพ้อข้าวนั่นตั่วบัดทีนี้ หนูดีโรคประจำของหนูดีคือโรคกระเพาะเด้อพี่น้อง <laughs> หนูดียอมรับอยู่ หนูดีบ่ตรงเวลาต่ออาหารนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่เฮาก็พยายามอย่ากินเผ็ดหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นโรคกระเพาะ หนูดีก็บ่ค่อยกินเผ็ดหลายเด้นั่น กินให้มันกินได้ทุกอย่าง <laughs> ปลาร้าขาดบ่ได้เนาะ ที่จริงโรคกระเพาะเพิ่นก็บ่ให้กินปลาร้าแหละ แต่หนูดีขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องได้กินจ้า <laughs> ของคู่กัน แต่ว่าเฮากินเฮาก็ฟังเฮานำล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ามื้อใดอาการหนักเฮาก็บ่ต้องกินค่ะพี่น้อง มันต้องอยู่เคียงข้างกันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อดๆ หลายๆ มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ คนไปได้อยู่ นั่นเด้ เพิ่นกินผัก กินเป็นตาแซ่บคัก โอ้ย ที่จริงเพิ่นหยำบ่ขาดเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปวดฟันแหน่ กับแผลในปากแหน่มื้อนี้ แต่ว่าอยากของประมาณนี้ อาหารประมาณนี้ เพิ่นก็กิน ไม่มีเช็ดชู่ค่ะ <laughs> ดูนางกิน เช็ดเลย <laughs> เช็ดหาเช็ดห้ามความฟ้าวของนาง พุ้นน่ะ แก้วนาง <laughs> ว้าย คุยพะนะ <laughs> โอ้ย บัดมาทานนั้น เบิ่งเจ้าของท่านี่ โอ้ย จะแม่นเป็นตาหิวคักเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าบ่ <laughs> ข้อยคือมาเป็นตาหิวคักแท้ตอนนั้นฮะ เบิ่งข้อยกินบ่บันยับบันยั่งเลย <laughs> หมู่รอออกงานนำข้อยเด้ ข้อยก็บ่สน <laughs> ก็ร้านเจ้าของนี่ล่ะค่ะ แต่พี่น้อง แต่ว่าทีมงานเนาะ กับข้าวเราต้องทำเองแม่นบ่ จ้า มันเป็นถนัดคนละแผนก เอิ้นว่าถนัดคนละแผนกเนาะค่ะพี่น้อง หนูดีถนัดอีสาน หนูดีเป็นลาว หนูดีก็ถนัดอีสานแหน่ซี้ หนูดีก็อยู่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ พวกเพื่อนๆ เพิ่นก็ถนัดคนละผัดทอดอิหยังไปจั่งซั้น หนูดีก็ถนัดอีสาน ถ้าเมนูอีสานเข้าก็ต้อง เอ้ย ซิมแล้วซิมอีก มันต้องได้รสนี้นะ อยู่ว่าบัดนั้น <laughs> คนเคยกินอีสาน บ่รู้นะว่าลูกค้ามัก